สิเปิดดีบ่ดี ผมสิบ่สร้างแท็งก์น้ำนั้น เนี่ย
เปิดได้ตลอดเลยครับ
แสดงว่าผมเปิดชั่วโมงหนึ่งได้เลยนี่
แม่นครับ
เปิดทีเดียวแล้วเลย
แม่นครับ
เนี่ย
ถ้ามันหลายหัวจังสิเปิดได้เลยครับ
มันมีทางหลังอีกดิ เดี๋ยวผมสิสร้างยางไปเบิ่งครับ นี่ อันนี้ได้นี่ นี่คันจังซี่ เหมือนกับตัน ถ้าแบบนี้ชั่วโมงหนึ่งทุเรียนผมบ่ตาย
หัวมันตัน
หัวมันตัน
แม่นครับ
นี่ผมได้จ่อป่องเอา ย่านบ่ทัน แสดงว่าน้ำมาถึง
ครับ ถึงอยู่ครับทางนี้
อันนี้ผมปิด
ถึงอยู่
ปิด บาดนี้ผมสิปล่อยยาวมาพี้ไหมพี่ เอ้า ลงไปนี่วะ นี่ ไหลซ้ำนี่ อันนี้ผมปิด บ่ไหลแล้ว นี่ท่อนี่
อันนี้ต่อท่อเดียวกันแม่นบ่ครับ
มันพ่วงหากันได้ นี่ นี่ ถ้าสมมุติว่าผมเปิดอีกได้บ่นี่ ป้านี่
ลองเปิดเบิ่งก็ได้
ลองเบิ่งได้บ่ เนี่ย